い人が芸能界にいるって私は思ってる。
ปุ๊บน้องเป็ดอินดี้ ไม่หนูไม่อยากกินผัก ไม่กินไม่กินหนูเกลียดผักปุ๊บน้องเป็ดอินดี้ไม่อยากกินผักปุ๊บทำไมถ่ายไม่ออกละจ๊ะและล่ะแพรว่าไม่กินผักฮือแพรไม่กินผักแพรไม่กินนมแพรจะกินไก่ทอดและ <laughs> และลาเป็นไอเว็บ นี่ <laughs> ไม่ยนั่นหนาวอะไรเรานั่นหนาว ชิโร่เป็นรถปันปันแล้ว เจ้า ปุกกาสคิสฟอร์มาริสปุกกาแปลหมวยปุกกายิ้มเห็นฝ่ายปุกกาเด็กผู้หญิงไม่น่าเลยทำกับผู้ที่ว่าซ้อมเนี่ย ปุกกาข้ามเด็กผู้หญิง นี่ อ้าวโมยา ไอ้โมยาเดี๋ยวจะก็มาเขียนที่ไหนตอนเลย เด็กผู้ชายก็โมยาทำไมก็ยายทำไมเด็กยายดิ เดี๋ยวผู้หญิงทะเลาะซึมเศร้าเลยนะตอนนี้นะโมตามีเมีย ไวโอเลตแคทแต่ก็แล้ว ปุกกาข้ามเด็กผู้หญิง ได้ยินเสียงว้าว เดี๋ยวชีโร่ถึงแน่ไปให้เดี๋ยวชีโร่ เดี๋ยว เรา ต้องได้สิฮะนี่สีเขียวแล้วทำไมถึงไม่ยอมไม่ไง เอาได้แล้ว ไม่เดี๋ยวก่อน ไม่ได้ไม่อยากไปแค่อินโต้ เต้าโมย่าเดี๋ยวอันนี้พัทรพลสัจจะ